ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่ บ้านปีนะครับหมู่ที่สิบตำบลเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับผมมาที่นี่เพื่อมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวบ้านปีนะครับหมู่ที่หกซึ่ง มีความ ศรัทธาและก็มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะที่นี่นะครับคือป่าห้วยโป้งนะครับป่าขุนน้ำห้วยโป้งหรือป่าชุมชนบ้านปีแห่งนี้นะครับซึ่งทางชุมชน รอบๆนะครับโดยเฉพาะหมู่ที่สิบนะครับบ้านปีแห่งนี้นะครับได้อนุรักษ์รักษาป่าผืนป่าแห่งนี้นะครับเพื่อความอุดมชุ่มชื่นนะครับแล้วก็มีน้ำบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะครับทำการเกษตรก็ได้ ผลนะครับผลผลิตการเกษตรก็ดีนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องชาวบ้านปีนะครับมีการอนุรักษ์รักษาผืนป่าแห่งนี้ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าไร่นะครับในพื้นที่นี้นะครับเพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นแหล่งชีวิตนะครับของพี่น้องชาวบ้านปีนะครับเพราะว่าที่ป่าแห่งนี้นะครับนอกจากมีอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ อันเขียวชอุ่มแล้วนะครับก็ยังมีพืชผักผลไม้นะครับไม่ว่าของป่านะครับหน่อไม้เห็ดแล้วก็ปูปลานะครับแล้วก็ที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางด้าน นิเวศนะครับ ของพี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจได้เข้ามาเดินทางมาศึกษาดูงานป่าชุมชนแห่งนี้ที่นี่ยังมีการบริหารจัดการที่มีคุณภาพนะครับโดยเฉพาะป่าชุมชนบ้านปีนี้ก็เป็นป่าชุมชนที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับที่ผ่านมานี้นะครับและล่าสุดในปีนี้ก็ยังเป็นป่าที่ได้รับรางวัล เชิดชูเกียรตินะครับเป็น กลุ่มองค์กร เข้มแข็งดีเด่นนะครับของจังหวัดพะเยานะซึ่งได้รับเดินทางทางผู้นำชุมชนได้เดินทางเข้าไปรับโล่รางวัลที่ กรุงเทพมหานครมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นป่าที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้จนเกิดความเข้มแข็ง กับผืนป่าและก็ชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านมาที่นี่เพื่อศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อทางด้านการแก้บนนะครับการบนบานศาลกล่าวเพื่อให้ชีวิตครอบครัวญาติพี่น้องมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะครับที่นี่วันนี้นะครับผมขอพาท่านมาเยี่ยมชมประเพณีการแก้บนนะครับที่ป่าห้วยโป้งแห่งนี้ครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เกี่ยวกับวิธีกรรมเกี่ยวกับ ป่าห้วยโป้งนะครับเริ่มแรกเดิมทีมันก็เป็นป่าที่เสื่อมโทรม และก็ต่อมาก็มีการเฒ่าพ่อเฒ่าแม่หรือผู้สูงอายุเมื่อก่อนมาก็ ช่วยกันอนุรักษ์รักษาและก็มี ประวัติความเป็นมาก็เกี่ยวกับป่าห้วยโป้งนี่ก็มันเป็นป่าต้นน้ำนะครับเพียบจะมีการทำให้ใส่ สวนอะไรอย่างนี้ก็ต้อง จะมาขอบนบานแล้วก็ขอฟ้าขอฝน จากเจ้าพ่อขุนน้ำห้วยโป้งนี่นะครับเป็นพิธีกรรม ทำมากันตลอดตั้งแต่ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่มาแล้วนะครับ ทีนี้ การที่จะ ทำทุกปีนั่นก็เป็นประเพณีก็คือการ หลังก่อนจะเข้าพรรษาหนึ่งวันนะครับ ก็จะต้องมีการเลี้ยงเจ้าพ่อขุนน้ำเพื่อขอฟ้าขอฝน ต่อจากนั้นมาก็มีเจ้าบ้านอย่างที่จะมีลูกมีหลานที่จะไปอยากจะไปทำการทำงานอย่างก็ มานะครับ มาบนมาขอโจกขอป้อนขอความช่วยเหลือให้ไปติดตามลำตัวว่า วันนี้นะครับ จะไปสอบหันสอบนี่ก็เอาวันเดือนปีเกิดนะครับ จื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นการที่เขาจะมานำมาบนก็แต่ก่อนจะบนนั่นไผจะมาบนเองนั่นบ่ได้นะครับ จะต้องผ่าน ผ่านเจ้าที่เป็นหู้ซื่อกันนะครับ กับคือทายาทเป็นเขาจำนะครับ อันนี้ก็เป็น จะได้ช่วย ช่วยอู้ช่วยจ๋าให้ช่วยพากำให้อันนี้เป็นเป็นมันเป็นเครือญาติของเพิ่นนะครับ นี่จะต้องสืบตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ตอนจากนั้นมา เวลาได้นะครับเที่ยงที่จะมาครั้งแรกนั่นนะครับ ก็จะต้อง เขาก็คนที่จะมาบนบานอย่างนั้นมาขอความช่วยเหลือจากเพิ่นนะก็จะต้องผ่านเขาจำแล้วก็จดวันเดือนปีเกิด ฉะนั้นก็ แหมต่อจากนั้นมาก็ ถ้าประสบความสำเร็จแล้วเขาก็จะต้องมาเลี้ยงมาดูก็เขาจะ เจ้าพ่อนี่เป็นจะกินอยู่ก็คือหมูเป็นตัวนะครับไอ้ตัวหนึ่งกับประมาณห้ากรัมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ยังยังปีนี้แล้วนะครับ อย่างเช่นว่า หมูนี่ก็ต้องเป็นหมูดำแล้วก็เป็นหมูป้อเออเป็นหมูตัวผู้นะครับ เป็นตัวหมูตัวผู้อันนี้ก็จะต้องหมูแม่นี่เป็นบ่บ่บ่ฮับนะครับ จะต้องเป็นหมูผู้อย่างเดียวแล้วก็เป็นดำปอดห้ามมีโกง สีขาวมาปนนี่บ่มีนะครับบ่ได้ ก่อนนั้นก็จะต้อง เคี่ยงเคี่ยงที่จะมาสังเวยนะก็เตียนเก้าเล่มถูกเก้าเล่มนะครับ เป็นสีขาวนะดอกไม้ก็สีขาวนะครับ ดอกไม้สีขาว
นี่ก็เป็นความเชื่อของพี่น้องประชาชนนะครับที่ป่าชุมชนแห่งนี้นะครับถึงแม้จะเป็นความเชื่อหรือว่าเป็นจารีตวัฒนธรรมประเพณีนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับความเชื่อหรือวัฒนธรรมประเพณีที่ดีอันนี้ก็ควรจะอนุรักษ์ รักษาให้สืบเนื่องต่อไปนะครับเพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคนกับป่าชุมชนและก็ประเพณีนะครับทั้งสามอย่างนี้ก็จะอยู่รวมกันนะครับเพื่อสร้างความผาสุกความอยู่เย็นเป็นสุขให้กับชุมชนนะครับระหว่างป่า ชุมชน และก็วัฒนธรรมประเพณีเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อสร้างความกลมเกลียวเหล่านี้ให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชนบ้านปีแห่งนี้ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ทัดพงษ์ใจดีแล้วก็พี่น้อง กรรมการผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็พี่น้องแม่บ้านแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ครับขอสวัสดีครับ